ตำนานช้างน้ำ กุญชรวารี เป็นที่กล่าวถึงและถกเถียงกันมานานแล้ว ว่าจะมีจริงหรือไม่ ส่วนใหญ่จะเป็นคำบอกเล่าจากปากสู่ปาก แต่จากปากคำและการเล่าเรื่องราวของท่านขุนพันรักษาราชเดชหรือขุนพันมือปราบจอมขมังเวทเอง ท่านก็ยืนยันว่ามีจริง เพราะท่านเองเคยพบเห็นช้างน้ำจิ๋วนี้ด้วยตาของตนเองมาแล้ว ที่ป่ากรุงชิง ลองมาติดตามดูตำนานช้างน้ำจิ๋วกันดูดีกว่านะคะ ว่ามีเรื่องราวความเป็นมายังไง ช้างน้ำจิ๋ว ช้างจิ๋ว โบราณท่านว่าเป็นสัตว์ป่าที่มีอยู่ในป่าหิมพานต์ มีชื่อเรียกเพราะๆว่า กุญชรวารี นอกจากจะมีตัวเล็กจิ๋ว มีงวง มีงา มีรูปร่างลักษณะ ที่เหมือนกับช้างตัวใหญ่ๆทั่วๆไปแล้ว ช้างจิ๋วยังมีครีบ มีหางเหมือนปลา และสามารถอยู่ในน้ำและว่ายน้ำได้ เจ้าช้างจิ๋วนี้มีฤทธิ์เดชมาก ว่ากันว่าถ้ามีช้างจิ๋วนี้อยู่ในน้ำ ช้างป่าตัวใหญ่จะไม่ลงไปกินน้ำ เพราะเจ้าช้างจิ๋วมีงาที่เล็กๆ แต่มีพิษร้ายกาจมาก หากทิ่มแทงใครเข้าแล้ว อาจมีพิษถึงตายได้ง่ายๆ ช้างจิ๋วก็มีเสียงร้องแป้นๆ เหมือนช้างตัวใหญ่ทั่วๆไป ตามตำนานเขาว่าอย่างนั้นนะคะ กลับมาที่เรื่องเล่าจากปากของท่านขุนพันธ์กันต่อนะคะ เนื่องด้วยท่านขุนพันธ์ท่านต้องเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ติดตามคนร้ายตามแถบป่าลึก ที่ธุรกันดารอยู่เสมอๆ ท่านจึงมีประสบการณ์ได้พบเห็นเหตุการณ์ที่เร้นลับ แปลกชวนพิศวงอยู่เป็นประจำ และหนึ่งในเรื่องราวนั้นก็คือการได้เข้าไปพบเห็นช้างน้ำจิ๋วในป่ากรุงชิง ป่าดงดิบใหญ่ที่อยู่ในตำบลพิตำ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งป่าดงดิบนี้มีเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลนับแสนไร่ เมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนโน้น ป่านี้ตกสำรวจเพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าลึก เพราะว่ากลัวหลงป่า กลัวอาถรรพ์ของป่า ในป่ากรุงชิงนี้มีแม่น้ำถึงหกสายไหลมารวมกัน เป็นน้ำตกที่สวยงามมาก ถึงสี่หรือห้าแห่ง ก่อนจะไหลไปรวมตัวกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ ไหลไปออกที่ปากอ่าวไทย ป่ากรุงชิงเป็นป่าดิบชื้น ที่มีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีสีเขียวตลอดทั้งปี มีพันไม้นานาชนิดที่ออกดอกบานสะพรั่งทั้งสามฤดูกาล ท่านขุนพันธ์ท่านได้กล่าวไว้ว่า ท่านได้เข้าไปพบกับเต่ายักษ์ที่ใหญ่ขนาดถึงเจ็ดคนขึ้นไปนั่งบนหลังของมันได้อย่างสบายๆ มีต้นบอนที่ใหญ่ขนาดที่คนขึ้นไปยืนได้ และมีดอกไม้ที่มีดอกใหญ่โตกว่าที่พบเห็นที่อื่นๆทั่วทั่วไปถึงห้าหรือสิบเท่า และมีสัตว์ประหลาด ที่ไม่สามารถพบเห็นได้จากที่อื่นๆ หนึ่งในสัตว์ที่ว่าแปลกประหลาดนั้นก็คือช้างน้ำจิ๋วที่มีขนาดเท่ากับตัวหนูริง และมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมากๆ เรื่องช้างน้ำจิ๋วนี้นอกจากจะเป็นเรื่องที่พวกพรานป่ากล่าวถึงและได้เล่าต่อๆกันมาแล้ว ยังเคยมีชาวกะเหรี่ยงที่ออกหาของป่าแล้วได้ไปพบกับเจ้าช้างจิ๋ว ในเขตรอยต่อระหว่างไทยกับพม่าทางจังหวัดกาญจนบุรีและทางภาคเหนือของไทยนี่เอง มีคนเคยพบเห็นพวกกะเหรี่ยงสามารถจับช้างจิ๋วมาได้ เขาเล่าว่ามันท่าทางดุร้ายเอาเรื่อง เมื่อปล่อยลงในกะละมังแล้วต้องหาอะไรมาครอบไว้มิเช่นนั้นมันจะกระโดดออกมาอาละวาดได้แต่ช้างน้ำที่ถูกจับมาได้นั้นจะอยู่ได้ไม่นานก็จะตายคงเพราะผิดฟ้าผิดลมผิดน้ำผิดสถานที่ที่อยู่เลยปรับตัวไม่ได้และมันก็จะไม่ยอมกินอะไรเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้เอามาฝากกันในวันนี้นะคะและก็อีกเช่นเคยที่ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงตำนานและความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาจะเชื่อหรือไม่นั้นหรือจะจริงหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆทุกๆคน เพียงแค่นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นความรู้แปลกๆใหม่ๆเท่านั้นค่ะ